เรื่องสวยสุดแซ่บ นั่น นั่นมันตัวข้างั้นรึ ข้าตายอย่างนั้นหรือ เพราะข้าเป็นเพียงแค่ทาส จึงฆ่าข้าง่ายๆได้ตามใจเหรอ ใส่ร้ายว่าข้าอ่อยชายแก่ คนมีตัณหาเฒ่าที่สามารถเป็นปู่ของข้าที่มีอายุมากกว่าห้าสิบปีได้ น่าขัน คลิป ท่าน ฝึก ข้าน้อยหลินจิ้นกำลังเดินทางไปสอบที่เมืองหลวง แต่ระหว่างทางได้ปะทะกับโจรภูเขาเข้า ข้าเลยต้องการปิ่นปักผมของแม่นาง ปิ่นของข้างั้นหรือ ฝึก นี่เจ้าอย่ายุ่งกับของของข้า ข้ารู้สึกว่าการตายของแม่นางช่างไม่ยุติธรรม ข้าจะสืบหาความจริงให้กับแม่นางเอง ท่านจะล้างแค้นให้ข้าอย่างนั้นหรือ ขอบใจท่านมาก ข้าจะจำท่านไว้ ไม่ลืมเลือน หากชาติหน้ามีจริง ข้าจะตอบแทนบุญคุณของท่าน ลูกแม่ หากเจ้าตายแล้ว ข้ากับพ่อของเจ้าจะอยู่ได้อย่างไร เจ้าอย่าเพิ่งตีโพยตีพายไป ไข้ของลูกเราก็ลดลงมากแล้ว รีบลุกขึ้นมาทำงานเถิด เดี๋ยวก็โดนดุอีกหรอก ท่านพ่อ ท่านแม่ ข้าตายไปแล้วไม่ใช่หรือ หรือในการตกนรกก็มีครอบครัวอย่างนั้นหรือ ลูกแม่ ลูกของแม่ ในที่สุดเจ้าก็ฟื้นเสียที เจ้ารู้บ้างไหม ว่าข้ากลัวจะเสียเจ้าไปขนาดไหน ไม่เป็นไรแล้วนะ ขวัญเอ้ยขวัญมานะลูก ฮู้ นี่ลูกรัก คราวหน้าอย่าได้ขัดใจย่าของเจ้าอีก มิเช่นนั้นจะเป็นการไม่ให้เกียรติผู้อาวุโส จำคำแม่เอาไว้นะ นี่คือรอยที่ถูกยายเฒ่าทุบตีอย่างนั้นเหรอ ตอนรุนแรงขนาดไหนกันถึงได้ช่างเป็นยายเฒ่าที่มีจิตใจอำมหิตคับแคบยิ่งนัก ไปทำงานเถอะ แม่มึงเดี๋ยวจะเสร็จงานค่ำมืด ลูกรัก เจ้าก็นอนพักผ่อนเสียนะ จักได้หายไวๆ ปัง นี่ข้ามาอยู่ในร่างตัวเองในวัยเจ็ดขวบหรือ เมื่อชาติก่อน ตอนที่ข้าอายุได้เพียงแปดขวบ ก็ถูกยายของตัวเองขาย โอรสสวรรค์ นี่ท่านเมตตาข้า มอบโอกาสให้กับข้าอย่างนั้นหรือ เดี๋ยวนะ เจ็ดขวบ แล้วน้องของข้าล่ะ เสี่ยวอยู่ ลีเหลียนซาง ยิ่งดี ดียิ่ง ในชาตินี้พี่จะไม่ให้พวกเจ้าถูกขายอีกแล้ว พี่จะปกป้องพวกเจ้าให้จงได้ ครม ใครน่ะ ไอ้พวกขี้เกียจสันหลังยาว ไม่รู้จักการทำงานอย่างนั้นหรือไง เขาเองหรือ ยี่คนที่ขายข้าในชาติที่แล้ว ฝึก อาฮะว้า จะร้องไห้เพราะแสงอะไร ไอ้พวกเด็กเปรต กรึก เสี่ยวยู เหลียนซา ฝึก ท่านแม่ ลูกข้าเพิ่งฟื้นจากไข้ อย่าได้ตีเขาเลยเจ้าค่ะ ฝึก ข้าต้องเสียเงินเท่าไหร่เพื่อดูแลพวกแกมา คิดจะนอนกินสบายๆงั้นหรือ แต่เจ้าคลอดลูกสาวที่ไร้ค่าให้กับข้า ฮะ หยุดนะ อย่าตีแม่ข้า ยีนั่นเด็กปากดีนี่นะ ผุบ เอ๊ะ นั่นเด็กปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม อย่างแกกล้าขึ้นเสียงใส่ข้างั้นหรือ คลิป รอให้ลี่หยามาก่อนเถอะ ข้าจะไข่ปลิว พวก อย่างพวกแกให้หมด ว่าอะไรนะ อย่าคิดว่าในชาตินี้ข้าจะให้เจ้ารังแกครอบครัวของข้าได้อีกงั้นหรือ เมื่อชาติก่อนเจ้าได้ใช้งานพ่อของแม่ข้าเยี่ยงช้างม้า จนพวกท่านเหน็ดเหนื่อย จนลมหายใจสุดท้าย ส่วนน้องๆของข้าก็ถูกขายไปตั้งแต่อายุยังน้อย แม้แต่เท่ากระดูกก็ตามหาไม่พบ แต่คนโฉดใจชั่วอย่างพวกแกกลับกล้าที่จะมีความสุข และสบาย เติมอะไรให้ล่ะเนี่ย คนอ่อนแอต้องตกเป็นเบื้องล่าง และนั่นคือชีวิตข้าในชาติก่อน แต่ในชาตินี้มันจะไม่เกิดขึ้นซ้ำรอยเดิม เอ๊ะ ลูกรักไม่มีประโยชน์หรอก หากแม่มีหลานชายให้ย่าของเจ้าได้ มันคงเป็นไม่เป็นอย่างนี้ ท่านแม่ หลายปีมานี้ท่านยังไม่เข้าใจอีกหรือ ถึงท่านจะคลอดลูกชายให้นางได้ นางก็ไม่ได้ดีใจกับพวกเราหรอกเจ้าค่ะ สิ่งที่นางพูดมันก็แค่ข้ออ้างที่มีไว้ใช้รังแกครอบครัวของเราก็เท่านั้น ท่านแม่เคยคิดบ้างหรือไม่เจ้าคะ หากว่าเราไม่เกี่ยวข้องกับคนพวกนี้จะเป็นเช่นไร หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ท่านแม่ ข้าว่าพวกเราย้ายออกไปจากที่นี่กันเถอะ ระวังคำพูดของเจ้าด้วย เป็นความผิดแม่ที่ท้องลูกชายให้ไม่ได้ หากเจ้าพูดให้ย่าเจ้าได้ยิน เจ้านั่นแหละจะเป็นอันตราย อืม แต่ว่าถึงพวกเราจะไม่ถูกฆ่าตาย แต่ก็ต้องอยู่อย่างอดอดอยากอยาก ต่อให้จะถูกฆ่าแกล้งก็ไม่มีใครเหลียวแล รู้ไหม เจ้าเลิกพูดเรื่องนี้เถอะ เจ้าคงจะหิวแล้ว งั้นรอสักเดี๋ยว แม่จะไปหาข้าวมาให้กับเจ้า ท่านแม่ ถ้าหากว่าท่านหมายถึงสิ่งนั้น นั่นเรียกว่าข้าวได้หรือเจ้าคะ มันก็แค่น้ำในหม้อโจ๊กนะเจ้าคะ ทุกครั้งที่ได้กิน ข้าไม่เคยสัมผัสถึงเมล็ดข้าวเลยเจ้าค่ะ ข้าลืมสิ้นเสียแล้วว่าเม็ดข้าวนั้นเป็นเช่นไร ท่านแม่เคยอิ่มท้องเพราะสิ่งนั้นหรือเจ้าคะ ท่านแม่กับท่านพ่อทำงานหนักจนสายตาแทบขาด แต่ลำพังเพียงข้าวสามมื้อยังพอจะไม่กินได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ลำพังเพียงข้าวสามมื้อยังไม่พอจะกิน ลูกแม่ แม่ขอโทษที่ทำให้เจ้าลำบาก ท่านแม่ ข้าไม่เคยกลัวความลำบาก ข้าเพียงไม่เข้าใจว่าเหตุใดท่านถึงยอมทุกข์ทนถูกโคสับเช่นนี้ ในอีกไม่ช้า ทั้งข้าและน้องก็จะต้องถูกขายแล้ว หลิวซือเจ้าหายหัวไปตายอยู่ที่ใด มาเก็บโต๊ะแล้วเอาจานไปล้างเดี๋ยวนี้ ท่านแม่คงต้องหวานให้ลูกดูแลน้องๆแล้วล่ะ ฝากตัวฝากด้วยนะจ๊ะ ท่านแม่ ท่านแม่ เมื่อไหร่ท่านจะรู้จักต่อต้านบ้างล่ะเจ้าคะ เฉาเอ๋อตื่นลูก ตื่นได้แล้ว ให้ลูกนอนเถอะ ข้าก็สงสารลูกนะเจ้าคะ แต่ถ้าแม่ไม่เห็นลูกออกไปทำงาน คงจะไม่พ้นดุด่าเฆี่ยนตีเป็นแน่ หืม ช่วงก่อนรุ่งสาง ฝึก ต้องออกไปซักและตากผ้าให้เสร็จก่อนฟ้าสาง ไม่อย่างนั้นจะโดนดุเอาได้ เสื้อผ้ากองระเนิน คนอื่นไม่ตื่นมาทำงานงกงกแต่เช้าแบบนี้บ้างล่ะ อย่าเอ็ดไป เดี๋ยวคนอื่นจะตื่นตระหนก ฮะ ครุบ เอ๊ะ ฉันจะต้องทำงานให้คนใจแคบนั่นตื่นได้ยังไง ถ้าวันไหนไม่โดนดุด่าจะตายหรือไง ยังเด็กบ้า เสียงดังรบกวนเวลานอน ร่นหาที่ตายยิ่งนัก เจ้าเรียกข้าว่านางเด็กบ้า แล้วท่านล่ะเป็นอันใดหรือ หยีเท่าใจแคบหรือไง เจ้าพูดว่าอะไรนะ เฉาเอ๋อเจ้าอย่าได้พูดแบบนั้นกับท่านย่าอีก เด้ นี่แก อีจาสอนให้ลูกแกพูดจาถอนงอกข้าหรือ เพี้ย ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณ ขอโทษนะคะ โฆษณามันค้างอ่ะ ท่านแม่ ฝึบ ชุบ ถ้ากล้าทุบตีท่านแม่ข้าอีกแล้วก็ เฉาเอ๋อ ข้าจะ เจ้าจะทำอะไร เหิมเกริมขนาดนี้เชียวหรือ หรืออาจยกมีดขึ้นมาขู่ข้าแล้วงั้นหรือ คิดว่าข้าไม่กล้าหรือ ฮึบ ฝึบ งั้นข้าจะฆ่าไก่ตัวนี้ ฝึบ ท่านย่า ท่านมักจะลังเลที่จะฆ่าไก่ในช่วงวันตรุษจีน แต่ดูข้าสิเจ้าคะ ไม่มีความลังเลเลยสักนิด มาเถอะเจ้าค่ะ มาฉลองวันตรุษจีนล่วงหน้ากันเถอะเจ้าค่ะ นางเด็กนี่ ท่านย่ากล้าทุบตีท่านแม่ข้าอีก อย่าว่าแต่ไก่พวกนี้เลย แม้แต่หมูในคอกข้าก็จะจับปาดคอให้หมด เออขอโทษนะคะเสียงขึ้น ท่านแม่ เกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะท่านแม่ ป้าแย่ ป้าฟาง ป้าเสี่ยวหลิว แห่กันมาดูหน้าเสลอเซียนนะ พวกนี้ แล้วนี่จะเอาไก่ที่ไหนมาออกไข่ให้พวกเรากินล่ะ นี่เจ้าน่ะ สอนลูกยังไงถึงได้มีนิสัยเยี่ยงนี้ หากไม่รู้จักสอนให้ดีเสียเนิ่นๆโตไปจะไม่ทำให้วงตระกูลเสื่อมเสียหรือ เฉาเอ๋อ แล้วแล้วแล้วอะไรก็ไม่รู้ ท่านแม่ช่วยหลีกหน่อยได้หรือไม่เจ้าคะ ข้าจะปล่อยให้คนพวกนี้เอาเปรียบไม่ได้อีกแล้ว ท่านแม่ต้องทำงานงกงกอยู่เพียงลำพัง เหนื่อยจนสายตาแทบขาด แต่คนพวกนี้กลับไม่เคยต้องเหนื่อยยาก พวกแกยินบื้ออะไรกันอยู่ มาช่วยข้าจัดการพวกมันสิ เจ้าค่ะ ท่านแม่ข้ากำลังท้องอยู่นะเจ้าค่ะ แล้วพวกเจ้าล่ะ เมื่อไหร่จะต้องท้องสักที ท่านแม่เจ้าค่ะนางเด็กนี่มันถือมีดอยู่ด้วยนะเจ้าค่ะ อืม เฉาเอ๋อข้าเป็นป้าเจ้านะ วางมีดลงซะ ว้าย เออข้า ข้า ข้ากลัวแล้ว เออ ข้าตายแล้ว แกล้งตาย เอ๊ะ ท่านแม่ช่วยข้าด้วยเจ้าค่ะ แกล้งตายหรือ ข้าจะรอดูว่าจะไปได้สักกี่น้ำ ท่านแม่ ท่านไปทำงานในส่วนของเมื่อวานเถอะเจ้าค่ะ รอดแล้วเรา เดี๋ยวข้าจะให้ท่านป้ามาช่วยนะเจ้าค่ะ แม่ว่าป้าเจ้าทำไม่ไหวหรอก ไม่ต้องห่วงเจ้าค่ะ หากท่านป้าไม่ตื่น ข้าจะปลุกเขาเอง รีบรับรองตื่นแน่นอน เฮ้ย อวดดีนัก นางเด็กบ้า อ้า ฮ่า ท่านป้าจะไปไหนหรือเจ้าคะ เออ ท่านป้าตื่นแล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์สักหน่อยเถอะเจ้าค่ะ ยีเหม็นจังเจ้าค่ะ ข้าอยากจะอาเจียน ไว้ข้าจะเอาคืนอย่างสาสม เอะอะเสียงดังอันใดกัน ไม่รู้จักกฎบ้านเมืองหรือไง